สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ช่องน้องมิก Channel นะครับ วันนี้รถเกี่ยว DC เก้าสิบสาม นะครับผม งานเข้านะครับ นี่นะครับผม แท็กขาดนะครับ งานช้างเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องน้องมิก Channel ด้วยนะครับ นะครับผม ข้าวก็เต็มถุงอยู่นะครับผม เหลือแค่นี้เองนะครับผม หน้านี้ก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับผม ใบแท็กขาดนะครับ แท็กโทรไปเช็คที่ศูนย์แล้วนะครับผม ราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ ส่วนลด หนึ่งพัน เหลือ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วตอนนี้สี่โมงแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไปซื้อทันหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ขาดเป็นแบบนี้เลยนะครับ สเตอร์ก็หมดด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันขาดนานแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นรอยสนิมกินนะครับ ผมมีดินเข้ามานะครับ นะครับ เหลือแค่ไม่กี่เส้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เราดูตอนใส่อีกรอบนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง น้องมิก Channel ด้วยนะครับ สำหรับนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ